ถ้าทําตามนี้จะเห็นกายทิพย์โดยหลวงปูด่ดูพรหม,มปัญโยการดูกายทิพย์และวิธีการทรงกายจักรพพัดร่างกายที่เราใช้ในการดำเนินชีวิตอยู่ทุกวันนี้เป็นแค่ธาตุสี่ที่รวมกันขึ้นมาเป็นสิ่งที่โลกโลกเรียกว่าเราแต่แท้จริงแล้วนี้ไม่ใช่เราไม่มีส่วนไหนในร่างกายอันเน่าเหม็นสกรปรกนี้ ที่เป็นเราแม้แต่อย่างเดียวทุกอย่างกำลังแก่ตัวลงตามการเวลาและในไม่ช้าจะสลายตัวคืนสู่ธรรมชาติไปในที่สุดกายทิพย์คือรูปและนามที่ประกอบขึ้นจากจิตและมีความเปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะอารมณ์ของจิตกายทิพย์คือกายที่ซ้อนอยู่ในกายเน่าๆกายเน่าๆน,านี้ที่กายทิพย์ซ้อนอยู่เป็นเพียงเปลือกเท่านั้น ทุกวันนี้เราเหมือนตัวทากที่อาศัยอยู่ในเปลือกซึ่งเปลือกนี้แลที่เป็นสิ่งสำคัญที่จะดำรงอยู่ในพบมนุษย์ได้เมื่อเปลือกแตกไปจิตหรือกก่ทิพนี้ก็จะไม่อาจทรงอยู่ในพบมนุษย์ได้อีกต่อไปซึ่งเป็นที่ที่เราเอาร่างกายเนื้อมารับกรรมใช้กรรมหรือมาสร้างบุญบาร,รมีมาปฏิบัติต่อไปนี้ จะลงลึกในส่วนกายทิพย์ซึ่งเป็นรูปและนามที่ประกอบขึ้นถูกตกแต่งขึ้นจากอำนาจกรรมและสภาวะจิตที่ส่งผลต่อกายทิพย์ว่าจะมีรูปร่างเช่นไรหากกำหนดดูให้ทำจิตให้สบายสบายอธิษฐานขอกำลังบารมีหลวงปูด่ดูพรหมมปัญโยขอดูเพื่อศึกษาแล้วกำหนดไปจับอารมณ์แรก จิตจะเห็นถึงกายทิพย์ที่สอนอยู่ไม่ต้องเพง่งไม่ต้องเกรงวางใจสบายๆทรงอารมณ์กระแสรรหลวงปู่ที่ไหลผ่านเข้าสู่จิตเราให้มีกำลังแล้วน้อมอารมณ์คล้ายการนึกแล้วเห็นแต่ไม่ใช่อุปทา,านขอแค่สบายใจและอารัธนากำลังหลวงปู่ก่อนกำหนดทุกครั้งแล้วไม่ต้องลังเลไม่ต้องสงสัยให้มีความกล้า นึกกำหนดไปหลวงตาเมตตาสอนว่าอุปทานต่าง,างหลวงปู่ท่านคุมปิดให้หมดเราไม่ต้องกังวลนิ่มีที่เห็นนั้นจริงทุกประการซึ่งหลักการนี้ยังใช้กับการกำหนดดูพบภูมิด้วยและที่สำคัญที่สุดและเป็นพื้นฐานหัวใจสำคัญของวิชาเปิดโลกทั้งหมดคือพรหมวิหารซึ่งหลักการง่ายๆไม่มีอะไรเลย หลวงตาสอนว่ารักทุกคนไม่เกลียดใครไว้ใจบางคนซึ่งแปลถึงว่าเราไม่มีอคติกับใครๆรักทุกคนโดยไม่มีสิ่งใดแฝงแต่ในทางเดียวกันก็เป็นการมีเมตตาอย่างมีปัญญาทั้งนี้ในการทรงอารมณ์หลวงปู่ในการน้อมไปดูนั้นการกรรพระผงจกักรพรรดิจะช่วยได้มากสำหรับคนที่ฝึกใหม่ๆ ที่อำนาจจิตยังทรงกำลังหลวงปู่ได้ไม่นิ่งพอหลวงปู่ดูพรมมปัญโยเป็นพระมหาบรมโพธิสั์เจ้าบารมีรวมทั้งก่อนและหลังรับพยากรถ,ถึง80อสงไขยกับเสียดแสนมหากับและสร้างบารมีพิเศษด้านกำลังจักรพพัดเราสามารถน้อมนำพลังงานของท่านมาเพื่อใช้ในการปฏิบัติได้ตามาศาสตร์วิชาเปิดโลก การทรงกายจักรพพัดเราสามารถจะทรงกายจักรพพัดได้ก็ต่อเมื่อเราสามารถปรับสภาวะจิตให้เข้าถึงกายทิพย์ตั้งแต่กายเทวดาเป็นต้นไปคุณสมบัติพิเศษของกายทิพย์คือเมื่อเราทรงกายเทวดาหรือพรมเราก็ทรงเครื่องจักรพพัดเข้าไปอีกซึ่งจะทําให้มีกําลังบุญมากเครื่องทรงจักรพพัดนี้ก็จะทรงที่กายทิพย์ตั้งแต่ชั้นเทวดาขึ้นไป ตราบใดที่อารมณ์จิตยังไม่ตกสำหรับผู้ที่ฝึกบ่อยๆเข้าจนชำนาญแล้วก็จะสามารถทรงเครื่องจกักรพัดเป็นปกติไปเลยเวลาไปที่ไหนเมื่อเราทรงกำลังบุญเปิดโลกรัศมีจะแผ่ในโลกพิ์กว้างไกลการสับเพมีกำลังมากเรียกได้ว่าหากจะชำนาญในวิชาขั้นสูงของวิชาเปิดโลกได้ก็ต้องฝึกทรง เครื่องจักรพัรทิให้ชำนาญที่สำคัญอารมณ์ต่างๆอย่าไปหมายมั่นว่าฉันจะทรงให้เราทำอารมณ์ใจให้สบายๆพยายามทำใจให้ถึงสภาวะของกายทิพย์ที่อธิบายไว้แต่ขั้นต้นฉันเทวดาขึ้นไปทำไปเพื่อความดีเพื่อความระง,งับกิเลสเดี๋ยวก็ได้เองถึงเองการทรง คือการทรงขาถาจักรพพัดนั่นเองคาถาจักรพพัดหลวงปู่เข้าถึงได้หลายระดับเมื่อเราเข้าถึงระดับที่ทรงขาถาจักรพพัดจนเป็นอารมณ์เราไม่ต้องมานั่งไล่กายทิพย์เพราะศีลอารมณ์สภาวะกําลังบุญพระแต่รัตอยู่ในขาถาจักระพัดหมดแล้วขอเพียงทํำใจให้สบายนึกถึงหลวงปู่ขอบารมีท่าน ทางท่านเป็นอารมณ์พระพุทธเจ้าทรงเครื่องมหาจักรพรรดิอยู่บนหัวหลวงปู่ทวดอยู่บนบ่าซ้ายหลวงปู่ดูอยู่บ่าขวาภาวนาคาถาจักรพรรดิให้สบายสบายอารมณ์สบายๆคาถาจักรพรรดิเป็นอารมณ์ยิ่งดีเข้าเท่าไหร่โดยไม่ต้องสนใจว่าถึงไหนถึงไหนเดี๋ยวก็ค่อยๆส่งได้เอง